เฮ้ยมึงไปใส่มาห้องนี้ ไป
ขอบคุณครับ นี่แนมยัง อ๋อ เอ๊ะ หัวหลานยังถักอยู่เนาะ เฮ้ เข้าตากูเลยแม่มึงเอ้ย บักหัวหลานเอ้ย
มันหยังเลยกูจะห้อยเข็มมันลุกลุกล่องบักหามึงเอ้ย มาแน่แน่นั่งลงมาอีกละเนาะกำลังสิห้อยได้นั่นน่ะขึ้นไปอยู่ทั้งๆคนน่ะเตียงมึงอยู่ทั้งคนน่ะ
เออเตียงเทิงเนาะเตียงเทิงโอ้มันคือยังสิ
โอ้ยแม่มึงเอ้ยหัวกูนั่นหัวล้านกูที่แตกยอดมึงได้เนี่ยบอกเอา
โอ้ยเฮ้ย
อย่าแตกแถวนั่ง
เอ๊ะ เอา มาจากไสวะ โอ้ ยังกินตกมาจากสวรรค์
เฮ้ยมันของกูมึงอย่ายุ่ง มันของกูอย่ายุ่งจะใส่จะบาดของมึงนี่ของกู แม่นไผวะ แน่บักฮาเนี่ยแม่มันของกูเลยโอ้ยจะมาใส่มึงจากบาทซะบ่แน่ มันจะมาแมบจนได้นะบักภาคเนี่ย มึงดูครับแม่นไผ เห็นละ บักหนาแหลมๆน้อยๆก็โม่ บักนี้ละ นี่เหรอ
งั้น
ลุกขึ้น สิงโคเคน ไปไปไป ออกไปพ่อก็มาเดี๋ยวนี้โคเคนอยู่ใส่เอาไปข้างนอกไปข้างนอก
มันอย่างวะ เฮ้ย ไม่จืดเว้ย ใส่เกลือจักหน่อยกัน ใส่มันหลายๆเข้มๆมันจะได้กินดนๆ มันหยังวะ คือมันแซ่บๆสีเมาๆมึนๆ